Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la, la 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 la. Tis the season to be jolly, la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la.
เอาละครับกับสวัสดีครับผม MalakaiCatGame นะครับวันนี้ก็มาพบกับเกม Hero General อีกแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็เราจะพบกันบ่อยขึ้นนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวปืนนะครับ Thompson เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับผมว่ามันเป็นปืนยังไงปืนนี้ค่อนข้างนิ่งนะครับและก็ยิงค่อนข้างเร็วเลยนะครับก่อนที่เราจะมาดูปืนนี้ครับว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูประวัติคร่าวๆของเจ้าปืนนี้กันก่อนดีกว่านะครับผม ปืนทอมสันนะครับคิดค้นโดยจอห์นตันทอมสันในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะครับเป็นปืนที่มีภาพลักษณ์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนื่องจากถูกใช้โดยเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายและอาชญากรปืน เอ็ม วัน เอ วัน ทอมสันเป็นที่รู้จักกันในชื่อของทอมมี่กันไอคนที่คิดค้นชื่อนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็ไอตะลุงจอห์นตันทอมสันนี่แหละครับผมเขาได้รับแรงบันดาลใจจากการต่อสู้ในสนามเพาะในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเขาจึงต้องการสร้างปืนที่สามารถใช้ได้โดยคนคนเดียวประจำการครับไอตะลุงจอห์นคนนี้ครับเลยไปรวบรวมพรรคพวกมาจัดตั้งโรงงานที่มีชื่อว่า
Auto Ordnance Corporation.
ในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ครับเพื่อผลิตอาวุธที่เขาต้องการรุ่นแรกๆของปืนทอมสันหน้าตาจริงๆมันไม่ใช่แบบนี้นะครับที่จริงมันเป็นแบบนี้ครับ อ่า รุ่นแรกใช้รหัสว่า เอ็ม หนึ่งเก้าสองหนึ่ง ซึ่งเปิดขายให้กับประชาชนทั่วไปได้ซื้อไปใช้กันด้วยนะครับแต่เนื่องจากที่มีราคาสูงครับจึงขายไม่ค่อยดีจนกระทั่งกรมไปรษณีย์ครับได้สั่งซื้อ เอ็ม หนึ่งเก้าสองหนึ่ง ครับไอ้ทอมสันรุ่นแรกเนี่ยไปใช้เพื่อป้องกันหัวขโมยที่จะจ้องขโมยพัสดุต่างๆครับเพราะขโมยแท้ๆเลยนะครับไอ้ตะลุงจรนี่ก็เลยขายปืนได้เยอะเลยแถมยังขายให้กับกรมตำรวจและกำลังต่างชาติอีกด้วยนะครับในปี หนึ่งเก้าสามแปด ครับกองทัพสหรัฐได้ผลิตปืนทอมสันรุ่น เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง เนื่องจากลดต้นทุนการผลิตลงครับปืนรุ่นนี้จะผลิตได้ง่ายและก็ถูกกว่าข้อเสียของปืนนี้คือเรื่องน้ำหนักของมันครับที่สูงถึง สี่จุดแปด กิโลกรัมนะครับ รวมทั้งความแม่นยำยังน้อยนะครับปืนนี้กระสุนที่ใช้ครับขนาด จุดสี่ห้า เอ ซี พี ขนาดซองกระสุนนะครับแม็กตรงมีทั้ง ยี่สิบ นัดและ สามสิบ นัดครับแม็กกลมบรรจุได้ ห้าสิบ นัด และ หนึ่งร้อย นัดครับอานุภาพของการใช้กระสุนขนาด จุดสี่ห้า เอ ซี พี ถือว่าสูงมากเอาการเลยนะครับ อำนาจในการหยุดยั้งอยู่ในเกณฑ์ดีครับ การถ่ายโอนพลังงานใส่เป้าหมาย ถือว่าดีมากครับ คนธรรมดาโดนยิงด้วยกระสุนขนาด จุดสี่ห้า ไปแค่ หนึ่งถึงสอง นัดก็ตายแล้วนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดปืนอะไรยิงเข้าจุดสำคัญก็ตายทั้งนั้นแหละครับ ปืนมีประสิทธิภาพในการยิงที่เร็วครับ แต่ความแม่นยำไม่มากครับ และมีการส่ายของลำกล้องที่สูงเวลายิงรัวๆครับ การลั่นกระสุนของเจ้าปืนนี้อยู่ที่ หกร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย นัดต่อนาทีครับ ระยะหวังผลคือ เจ็ดสิบห้า เมตร ส่วนความทนทานถือว่าดีเยี่ยมครับ ใช้ลุยน้ำได้เหมือนพวกปืน เอ็ม วัน กาแลนครับ เอ็ม หนึ่งเก้าศูนย์สาม ครับ ที่ไว้ใช้ในสงครามบนน้ำเลยก็ว่าได้ครับ ในประเทศจีนเคยผลิตปืนลอกเลียนแบบทอมสันออกมาด้วยนะครับ โห นี่ลอกกันตั้งแต่สมัยนั้นเลยเหรอครับ มีแบบปืนทอมสันกอล์ฟเกรด เอ ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ต่อต้านกองทัพญี่ปุ่นครับ อ๋อ สมัยนั้นมีประเด็นกันอยู่ครับ จีนกับญี่ปุ่น แต่ผลิตออกมาน้อยมากครับ ในปี หนึ่งเก้าสามแปด กองทัพสหรัฐได้นำปืนทอมสันมาใช้ในสงครามโลกครั้งที่สองครับ ไอ้เจ้าปืนทอมสัน เอ็ม วัน เอ วัน เป็นปืนที่ทหารนิยมใช้ในสงครามโลกครั้งที่สอง มากที่สุดปืนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ จำนวนที่ผลิตออกมาประมาณ สองล้านกระบอกครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บ
frankgun dot blogspot dot com.
และวิกิพีเดียด้วยนะครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวเรากลับเข้ามาสู่เกมกันดีกว่านะครับผมเจ้าปืน Thompson เอ็ม วัน เอ วัน stat ดั้งเดิมคือความแรงผมให้ยี่สิบเจ็ดเลยอะนะครับประมาณราวๆนี้แหละแล้วก็รอบวงกลมนะครับสามสิบนัดเข้าเป้าประมาณ ห้านัดราวๆนี้ครับเข้าเป้าน้อยมากครับแต่ว่าวงมันค่อนข้างแคบครับกระสุนเกาะกลุ่มค่อนข้างดีครับแล้วก็ความเร็วดั้งเดิมนะความเร็วอัตราการยิงดั้งเดิมนะครับหกร้อย อาร์ พี เอ็ม ครับแล้วก็เปลี่ยนแม็กเร็วมากครับ สองจุดเก้า ครับหรือว่าสามวินั่นเองแมกกาซีนสามสิบนัดครับผมมาดูกระสุนกันบ้างว่ากระสุนมีอะไรบ้างนะครับไล่จากข้างล่างครับส่วนอันล่างสุดนี้เป็นกระสุนยิงไกลครับจะยิงด้วยความแรงยี่สิบห้าไกลถึงยี่สิบห้าเมตรครับแล้วก็จะตกลงมาที่ห้าสิบแล้วก็จะตกลงมาเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยเมตรครับครับผมแล้วก็มาดูกระสุนอันต่อไปครับกระสุนนี้ก็เป็นกระสุนที่แรงขึ้นมานิดนึงครับแรงขึ้นมาจากเส้นฟ้าอีกนิดนึงครับแล้วก็การยิงไกลก็จะตกลงมาตามระดับครับและอันนี้ก็จะแรงขึ้นไปอีกครับผมเลยเส้นฟ้าขึ้นมาเยอะอันนี้เป็นกระสุนที่แรงที่สุด ของเปื้อปืนนี้แหละครับส่วนแต่ว่าระยะยิงไกลมันก็จะกระเถิบเข้ามาครับกระเถิบมาน้อยกว่าห้าสิบเมตรเองนะครับแล้วเป็นกระสุน standard ครับคือกระสุนเส้นฟ้านั่นเองมาดูศูนย์เล็งครับศูนย์เล็งมีหนึ่งอันนะครับใส่เข้าไปแล้วเป้าจะเล็กลงครับไม่มีค่า stat อะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากเป้าเล็กลงนะครับไกสีเงินนะครับเพิ่มจากหกร้อยเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็เป้าจะขยับนิดนึงอันนี้เพิ่มเท่ากันนะครับแต่วงจะกว้างครับของอันนี้แตกต่างกันยังไงแตกต่างกันตรงนี้ครับ อันบนเนี่ยครับวงแคบก็จริงครับแต่ว่าปืนมันจะค่อนข้างดีดครับอันนี้ครับ ค่อนข้างใหญ่ครับแต่ปืนไม่ดีดนะครับแต่ว่าจะยิงไกลๆไม่ค่อยดีเพราะว่ากระสุนมันไม่ค่อยเกาะกลุ่มครับมาดูอันนี้บ้างครับสปริง ดูอันล่างสุดครับอันล่างสุดใส่เข้าไปนะครับอัตราการยิงจะน้อยลงครับจากหกร้อยนะครับลดลงมาเป็นห้าร้อยสิบสี่ครับแล้ววงก็ขยับลงมานะครับแรงดีดไม่ดีดนะครับค่อนข้างดีสีเขียวขึ้นมาเลยครับ แล้วก็มีอันนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับคือเพิ่มอัตราการยิงจากหกร้อยขึ้นมาเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันคือดีดครับแล้วก็เป้าจะกว้างขึ้นมานิดนึงครับอันบนสุดครับเพิ่มจากหกร้อยเป็นหกร้อยห้าสิบสี่ครับข้อเสียของมันคือวงมันกว้างขึ้นมานิดนึงแล้วก็มันดีดครับก็มีอันนี้เกลียวปืนใส่เข้าไปครับเป้าก็เดิบขยับขึ้นมานิดนึงแล้วก็ได้ยิงไกลเพิ่มอีกนิดนึงครับผมตัวตัวแล้วผมไม่ใส่ครับนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีแต่งของเจ้าปืนนี้ครับง่ายๆครับแต่งปืนนี้ก็มีสองวิธีเหมือนเดิมครับที่ผมแนะนำอยู่ประจำก็คือวิธีแรกก็ใส่กระสุนที่แรงที่สุดครับแล้วก็ใส่เป้าเล็งเพื่อใส่ศูนย์เล็งมีอันเดียวครับแล้วก็ใส่ไกอันนี้ครับแล้วก็ใส่อันนี้ครับก็ความเร็วจะสูงสุดอยู่ที่แปดร้อยครับอัตราการยิงสูงสุดจะอยู่ที่แปดร้อยครับแล้วอันนี้จะใส่หรือไม่ใส่อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะแต่งกันเลยครับปืนนี้ชุดแต่งค่อนข้างน้อยครับก็ลองมิกมิกกันดูครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมจะใช้อีกแบบหนึ่งนะครับแต่แบบนี้ผมจะแต่งแบบว่าจัดเต็มก่อนนะครับว่าจัดเต็มปืนนี้ยิงออกมาแบบไหนครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับผม เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองแบบจัดเต็มกันก่อนนะครับว่าปืนมันเป็นยังไงนะครับ นี่คือแบบจัดเต็มนะครับเดี๋ยวเราก็ทำเหมือนเดิมครับ ยิงแบบปล่อยเมาส์หนึ่งครั้งปล่อยเมาส์นะครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับ เนี่ยประมาณตรงนี้ เรามาลองไปยิงแบบกดเมาส์มั้ง กดเมาส์นะครับหนึ่งสองสาม ค่อนข้างควบคุมยากสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจัดเต็มครับปืนมันจะดีดนิดหนึ่ง แต่ว่ากระสุนก็เกาะกลุ่มค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปยิงคนกันบ้างดีกว่า เพื่อนมารอแล้ว โอเค แรงมากครับสำหรับจัดเต็มอะ ระยะใกล้ๆนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ แน่นอนจริงๆแต่ระยะไกลๆว่าไม่ค่อยดีครับ สบายๆครับระยะแบบแคปฐานนะปืนนี้ผมว่าเหมาะสำหรับแบบแคปฐานครับกันฐานเนี่ยสุดยอดมากครับ นี่ครับ เอาละครับผมน่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับ ว่าปืนนี้แต่งเต็มยิงยังไงนะครับ เดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวเราออกไปเปลี่ยนเป็นกระสุนธรรมดา original กันบ้างนะครับผมว่าความแตกต่างจะเป็นยังไง เอาละครับผมเพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับ ว่าแบบจัดเต็มเป็นยังไงครับ เดี๋ยวมาดูวิธีผมดีกว่าครับ เดี๋ยวมาดูวิธีที่ผมใช้ปืนนี้ดีกว่านะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็ง่ายๆเหมือนเจ้าปืน หนึ่งเก้าหนึ่งแปด เลยนะครับ ผมก็แค่เปลี่ยนกระสุนครับ ให้มันลงมาครับ แรงดีดมันก็จะน้อยลงไปครับ ส่วนส่วนอื่นก็เหมือนเดิมครับ เพราะผมไม่ได้สู้ชุดแต่งอื่นอยู่แล้วนะครับ แล้วอย่างอื่นเพื่อนๆก็สามารถจัดเต็มกับปืนนี้ได้เลยนะครับ อิสระครับ ลองเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ดูนะครับ ถ้าเกิดตังถึงครับ เพราะว่าชุดแต่งก็ค่อนข้างแพงนะครับ สองหมื่น สามหมื่น นะครับ ลองลองปรับเปลี่ยนกันดูครับ เดี๋ยวเรามาดูใส่กระสุน original กันบ้างดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเจอกันในเกมครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองปืนทอมสันแบบกระสุนธรรมดาก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ยิงแบบปล่อยเมาส์ นี่แบบกระสุน original นะครับ ปล่อยเมาส์ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ ประมาณนี้ เราลองมายิงยิงแบบกดนะครับ กดเมาส์ โอเค ดูใกล้ๆ กระสุนก็กลุ่มดีมากนะครับ ลองเอาอันนี้นะครับ ไปเทียบกับแบบจัดเต็มดูนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ ประมาณนี้ ถือว่าโอเคเลยแหละ แต่เราไปลองยิงคนกันบ้างดีกว่านะครับ หน้าแตก เอาละครับ จบไปแล้วนะครับผม เพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นนะครับ ว่าปืนนี้นะครับ ดียังไงนะครับ เปลี่ยนกระสุนนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับผมผมถ้าเพื่อนๆมีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เพื่อจะมีเพื่อนๆที่สนใจปืนนี้แล้วเล่นปืนนี้อยู่มาอ่านเพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง MalakaiCatGame เหมือนเดิมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ยูฮู